บ้านในพัน บ้านในพันเนาะ นี่คือป่าเห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมจ้ะ ป่านี่สิมีเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมนำต้นไม้ ต้นไม้ที่ยืนตายนะคะ แล้วก็ขอนไม้ที่นอนอยู่นำหมู่นี่ ตอนนี้ออกแน่แล้ว บ่ทันหลายๆ นะคะ ออกบ้างแล้วนะคะ ป่านี่คือป่าต้นโอ๊กค่ะ ไปเบิ่งแน่ นี่ป่ามาจากข้างในว่าหั่นพี่น้อง เสียงนกไว้พี่น้อง เสียงนกเสียงกา นะ เสียงนกเสียงกา นกกากวางอยู่ในนี่ กวางกะฮ้องเด้อจ้ะพี่น้อง กวางกะฮ้อง เพราะกวางนะจ้ะ นี่ มืดแล้วพี่น้อง บ่าย 3 บ่าย 3:20 ณ ขณะนี้นะคะ บ่าย 3 20 นาที แต่มืดแล้ว มืดเหมือน 6 โมงเย็นแล้วจ้า โอ้ เอ๊ะ ป้าเห็นเห็ดต้นนี้ไว้เสียจังไดจังสิเอาได้ มีสองสามดอกนะ ย่างผ่านไปว่าหั้นเห็น มันนี่คิดอยากได้ แต่ว่าเขาอยู่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่สูง เขาทำไมบ่เกิดนำขอนที่มันนอนอยู่ ป้าบ่เข้าใจ คือสิท้าทายแท้ ท้าทายคนบ่เอาบ่ได้แท้ เธอเอาฉันได้ไหม สิว่าอะไรเนาะ เอาสิ เอาสิ ก็สิว่าแหละเนาะ <laughs> เป็นตาหน่ายเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย มีความสุขหลายได้ย่างป่า มื้อนี้มีแสงแดด เมื่อวานฝนตกฝนลงหมดมื้อหมดเว็นพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เห็ดเต็มต้นเลย แต่มันสูง เห็ดนางฟ้าเด้อค่ะ แม่เจ้า ข่อยซูมได้บ่เนาะนี่ โอ้ นู่นน่ะ โอ้ พี่น้อง เห็ดนางฟ้าเป็นก้อนเป็นกลุ่มอยู่ โอ้ ซูมบ่ได้ดอกพี่น้อง ภาพบ่โอเค โอ้ เขาก็ได้ โอ้ <laughs> แต่ว่าเนี่ย อันอยู่ต่ำเนี่ย อยู่ต่ำอยู่เตี้ยนี่มีสองดอกอ้วนๆ นี่จ้ะพี่น้องนี่ ต่ำพะนาก็ยังสูงอยู่คือเก่านะ เห็นบ่ เนี่ย นั่นเห็นบ่นั่น นั่น สำหรับข่อยก็สูงคือเก่า พี่น้องเอ๋ย ข่อยสิหาไม้ใส่มาต่อยเพิ่นเนาะ เดี๋ยวข่อยวางโทรศัพท์กันนะพี่น้อง ข่อย อันนี้เห็ดหยังนี่ อ้าย ดูพี่น้อง สวยไหมอะ สวยอะพี่น้อง แต่บ่ฮู้จักเด้อจ้ะ นี่ สวยงามพี่น้อง นี่คือธรรมชาติเด้อค่ะ ทำไมเห็ดนางฟ้าบ่ขึ้นนี่หนอ <laughs> หรือว่าสิขึ้นมาเยาะเย้ยข่อยวะ ฮะ โอ้โห ถ้ารู้ว่าเฮาเตี้ยอยู่ก็ยังไปขึ้นอยู่สูงๆ เป็นไดเงิดได้พี่น้อง เนาะ ว้า พี่น้องเอ้ย ก็รู้ว่าเฮาเตี้ยก็ขึ้นได้ขึ้นดี สูงแหม ว่ะ ทั้งหมดเลย ข้อยสิไปหาอันนั้นมาเด้อพี่น้อง ข้อยสิไปหาไม้มาต่อยนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยวางก่อน โอ้ย หาไม้มาต่อยเห็ดเด้อพี่น้องคะ พี่บ่าว เดี๋ยวได้ก็จะกิน เดี๋ยวขึ้นไปแม่โอบต้นแล้วพี่น้องเอ้ย ซึ่งมันหลายหายเด้อจ้ะ พี่น้องคะ ข้อยได้ไม้แล้ว แต่ข้อยสิได้เห็ดไหมนี่ นี่ โอ้ย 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 โชคดี เธอ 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 อู้ นี่ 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 เห็นกอน้อยๆ อีกแล้ว นี่ ได้ละ ได้ละ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว ว้าว เดี๋ยวข้อยสิมาอ้างหมู่เจ้า ข้อยสิเอาเห็ดมาอ้างหมู่เจ้า ข้อยต่อยได้อีหลีพี่น้อง ข้อยต่อยได้อีหลี ข้อยต่อยได้อีหลี สิบอกให้ เอา โทรศัพท์ข้อยเป็นหยัง โอ้ ข้อยต่อยเห็ดได้อีหลีพี่น้อง นั่นนั่นนั่น สองดอกบักใหญ่ เห็นปะ เห็นไหม สองดอกบักใหญ่ขาวจั๊วะอัวเลย โอ้ย เสียงนก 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 นี่พี่น้อง งามส่ำใด ว้าดู ตกลงมาแตกเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง นิดหน่อย นิดหน่อย อุ้ย งามหาย จะว่าคักสมแน่เด้อบัดนี้ ได้ฮอดเห็ด ได้ฮอดหญ้ามอส ข้อยบ่ธรรมดาเด้อข้อยนั่น เนี่ยคักบัดนี้ ทั้งต้นโอบต้นนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ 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 นี่ข้างล่างก็จักเห็ดหยังนี่ เห็ดงามๆ ทั้งนั้นพี่น้อง ดูดิ ดูดิ แต่เขากินบ่ได้จ้ะนี่ เห็นบ่ เห็ดงามกำลังขึ้นเต็มนี่ เห็นบ่ นี่พี่น้อง อันนี้คือใบมะขามฝรั่งนะจ๊ะ มะขามส้มนี่ ส้มแซ่บพี่น้องนี่ ฝรั่งเก็บไปใส่อัน ฝรั่งเขาเจ้าเก็บไปใส่อันนั่นแหมพี่น้อง ใส่สลัดแหม ป้าก็กินเด้อจ้ะ ป้าเก็บกิน บ่ซีเรียส แซ่บหลาย นี่ข้อยไปเอาไม้นี่มาต่อยหันมันเนี่ยคัก โอ้ ยังเห็นอีกอยู่พี่น้องนี่ ตะเหมาะตะแมะอยู่น้อยๆ แต่ว่า โอ้ย พี่น้อง ข้อยมักมอสนี่ มอสงามนี่ มอสสวย มอสงามนี่ มันขึ้นหญ้า หญ้าแบบนี้แหละ มันเฮ็ดให้เห็ดขึ้นล่ะพี่น้อง สะใจ ไป กลับแล้วมันมืดอะพี่น้อง มันมืด มืด มืด ย่างไปอีกโดนเติบจั่งสิฮอดรถนะคะ นะคะ นี่ ได้ฮอดเห็ด ได้ฮอดหญ้ามอส อันนี้ก็บั้งไว้สีส้ม มันก็สิเอาลงคือกันจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอามาต้นไม้ลง ไม่เป็นไร ถ้าเพิ่นมาสำรวจเบิ่งว่าถ้าต้นไหนไม้ใด ต้นเก่าแก่แล้ว ต้นเก่าแก่คักๆ แล้ว มันสิผุเห็นไหมพี่น้อง มันสิผุ มันสิหล่นใส่หัว กวางหัวสัตว์เดี๋ยวมันเอาลงก่อน เดี๋ยวมันสิหล่นเนาะ แล้วมื้อนี้ก็มีต้นเห็ดเด้อพี่น้อง ต้นเห็ดนางฟ้านางลมเด้อจ้ะ แต่ป้าน้อยใจแฮงๆ ตอนที่ว่ามันสูงอะ สูงคักหลาย สูงคักหลาย บ่มีปัญญาเอา แต่มื้อนี้ได้จังบักหลายเลยจ้ะ ได้จังว่าแกงก็ได้ ยำก็ได้ ผัดก็ได้ เอาแค่นี้ อุ๊ย <laughs> กิ่งไม้ดีดตา แว่นตา แว่นตา นี่ ขอนจั่งซี้ก็อัน ขอนจั่งซี้ก็บ่เกิด บ่ทันเห็นขึ้น ขอนสน เอ้ย บ่แม่น เอิ้น ขอนสนกับอันนั้นแหมพี่น้อง เห็ดนางฟ้านางลมเลยแหม ต้นนี้ก็บ่ทันเห็นขึ้นนะคะ มีหลากหลายต้นมากเลยพี่น้อง ต้นไม้ในป่านี่งาม งามมากแล้วค่ะ อันนี้เป็นป่าของหลวงนะจ๊ะพี่น้อง นะ ที่นี่เพิ่นเอิ้นว่า state หรือ kommune หรืออำเภอ บ้านเมืองไทยเขาเอิ้นอำเภอนะจ๊ะ เมืองไทยเอิ้นอำเภอ โอ้ย นี่ โอ้ย นำมื้อนี้ก็บักหลายต้นเลยพี่น้อง บักหลายต้นเลยมีเห็ดอ่ะ ว้าว มื้อนี้ก็หลายต้น ว้าว เฮามองไปเนี่ยเฮาเห็นเลยว่ามันจะเป็นเห็ดอีหยังนะคะ โอ้ย โอ้ย เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม แล้วก็มีเห็ดอันนี้ไหมพี่น้องคะ เห็ด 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 โอ้ย ต้นนั้นแหม ขึ้นไปบักสูงเลย ทั้งนี้ข้อยบ่ได้ย่างเลย ขึ้นไปย่างแค่บาทกันนะ เนี่ย นำมื้อนี้มีเบิดเด้อจ้ะพี่ มีต้นอันที่มันมีต้น มันมีเห็ดอันนี้ไหม เห็ดอะไรนะ กระถินพิมานนี่แหมจ้ะ นี่ก็แม่นนี่ เห็นบ่ นี่ก็เห็ดนะพี่น้อง นี่ก็เห็ดนะ เห็นบ่ นี่ก็เห็ดนะ เห็นบ่ นางฟ้านางลมอะ นี่นางลมเด้อจ้ะ นางลมบ่แม่นนางฟ้า นี่ ปูนเต็มยาวขึ้นไปสูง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 พี่น้อง โอ้ย ตายตาย หลายหลายหลาย อันนี้อยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะพี่น้อง ห่างจากบ้านกิโล 1 เมตร เอ้ย เฮ้ย มันกิโล 1 เมตร 1 กิโลเมตรนะแม่จ้ะ โอ้ย ข้อยเมื่อยแล้ว ข้อยเว้าผิดเว้าถูกหลายคำละ นั่นนะ โอ้โห นี่ก็เห็ดอีหยังหมู่นี่งาม งามนี่ มีผมงามพร้อมจ้ะ เห็นว่าผมมันงามบ่พี่น้อง โอ้ย งาม นุ่มๆ เด้อจ้ะ นี่ แล้วก็สิเกิดเห็ดต่างๆ สิแหละจ้ะ นี่เห็นบ่ เห็ดต่างๆ นี่ นั่นเนี่ย เห็ดที่รู้บ้าง บ่รู้บ้างอะจ้ะ มีเบิด นี่ แต่อิหยังก็บ่งามเท่าหญ้าเด้อพี่น้อง หญ้า หญ้างามหายไหม งามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ย หญ้างาม มีอีกต้นหนึ่งอะพี่น้อง เดี๋ยว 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 ข้อยสิไปทางนั้น โอ้ สวยมากเลยพี่น้อง ป่าสวยงามมาก โอ้ สวยมากเลย ข้อยบ่ได้ย่างขึ้นไปทางนี้ว่าหั่นน่ะพี่น้องค่ะ ทางนี้ก็ต้นหลายจ้ะ ต้นหลาย เตาหลาย หลายหลาย บัดนี้ เนี่ยจั่งซี้ พอมันโอบขึ้นด้วยมอสจั่งซี้นะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ขึ้นเห็ด เห็ดกินได้แน่บ่ได้แน่ นี่เป็นหยังนี่ เดี๋ยวนี้หาเห็ดเนี่ยบ่ได้เบิ่งนำนั่นเด้ เบิ่งนำต้นไม้เด้อจ้ะ เนี่ย คันมันมีมอสจั่งซี้มันก็ขึ้น ไอ้เห็ดต่างๆ นานาล่ะจ้ะ เนี่ยเห็นบ่ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากมายอะ โอ้ย โอ้ย งามหลาย เนี่ย เทิงเนี่ย อยากขึ้นไปเทิงนี่ โอ้ย อยากขึ้นไปเทิงนี่ โอ้ย สวยอะพี่น้อง แต่บ่ได้ย่างดอก วันนี้มันมืดแล้วพี่น้อง มืดตื้อๆ อุ้ย ต้นนั่นแหม ย่างบ่ไหวแล้วจ้ะ นี่ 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 โอ้ ต้นนี้แหม โอ้ย ซูมก็บ่ดีจ้ะ กล้องข้อยบ่ดีอะพี่น้อง ซูมบ่ดี แต่มองไปเห็นเลยจ้ะ โอ้ย อยู่ไกลๆ ก็มีบักหลายต้นเลยพี่น้อง เทิงต้นนอนอยู่ โอ้ my god พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อยู่ไกลอะ โอ้ บ่เอา บ่ ซูมบ่สวย ภาพเสียหมดเลยค่ะ ขึ้นไปทางนี้ก็หลายพี่น้อง ป่ามันใหญ่ใหญ่พี่น้องค่ะ สวยงามอร่ามตาเนาะ ถ้าสิเขียวก็ตรงนี้แหละพี่น้อง หม่องนี้รถเขาจอดอยู่หม่องนี้ เขาจะออกไปนี่ เขียวก็เขียวหม่องนี้นะคะ แต่ว่าบอกก็บอกเถาะ มันสิมีแค่ต้นสนตอนนี้ ต้นสนเท่านั้นที่สิมีความเขียวให้เฮาเห็น กับหญ้าบางชนิดนะจ๊ะ หญ้ามอส เออ หญ้ามอส สวยจ้ะ ป้ามาจากทางนี้ว่าหั่น ป้ามาจากนี่ สวยไหมพี่น้อง เอาใบไม้หล่นมาให้เบิ่งอะจ้ะ สวยมาก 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 ยิ่งกว่าย่างพรมล่ะพี่น้อง นุบนับ นุบนับมาย่างขุดลงไปเลิกก็ได้จั่งสิพ้อดินเนี่ยจ้ะ เพราะว่าเขาเกิด เขาหล่น ผลิใบออกมาแล้วก็หล่น ผลิใบออกมาก็หล่นทุกปีทุกปีอะจ้ะ ละ ป้ากลับแล้วจ้ะ